อู้ เจอรถหล่อครับ สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ <coughs> เสี่ยเจม เสี่ยเจม ทีมงานเอ่อสิงโตทองครับเขาวิ่งกับทีมงานสิงโตทอง อันนี้อันนี้กระพริบไฟทำไม <laughs> คุณพันธุ์ สวัสดีครับ ไม่มาดูนี่รถครับ <laughs> โอ้หล่อมากเลยครับใส่ อะไรนะ เสา ใส่เสามาแล้ว โอ้มิชลินหายตัวหนึ่งนั่นเหรอ ดูครับ ขามิชลินมาแล้ว รอเลย สงสัยไปทำที่ไหนมาเนาะนี่ขามิชลิน ทำไมทำสูงจัง เสี่ยเจม วันนี้มาฉีดวัคซีนครับ เลยแวะมาดูหน่อย โอ้ ภาพภาพ โอ้ อยู่ในรถไหมนี่คนอยู่ในรถไหม โอ้ อยู่ในรถแล้วนี่ เดี๋ยวปิดเพลงกันถ่ายคลิปกันถ่ายคลิปกัน เป็นไงครับ
ดีอยู่
พลทหารขับวันแรกครับนี่ เป็นไงพี่วิ่งดีไหม
ดีดีอยู่
โอ้ นี่รอ
ขับสบายอยู่
รออะไร
อืมไม่รู้
เฮ้ยนี่จะใส่มิชลินเหรอ
อืมรอ
โอ้มันไม่บังกระจกเหรอพี่
วางแล้วต้องทำขาใหม่
ต้องลงแล้ว
ทำขาลงใหม่
ตัดแล้วก็ย่นลงเนาะเอาลงตัดแล้วก็ทำขาลง
อืม
โอ้ นอนนี่เลยนะ
ดูก่อน นอนดูก่อน
อืม
ไม่นอนอยู่นู่นนู้นบ้านทำเก
ได้กี่เที่ยวแล้ว
เก้า
เก้าเที่ยว นี่เขาว่าเที่ยวเท่าไหร่
สองร้อยสามสิบ
สองสามสิบ แบกไหม
แบกไม่เยอะหรอก
อืม
พอดีพอดี
พอดี โอ้ นี่อันนี้เขารอแมคโครไปโรงพักใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างโอ้ไปใส่ธงมาเท่าไหร่นี่ใส่เสา
พัน
ใส่ใส่อยู่ไหน
เขาส่งเก้าร้อยห้าสิบเอาใส่เอง
ใส่เอง
อืม
เก้าร้อย
อืมเก้าร้อยห้าสิบ
โอ้ จัดครับ
ว่าเกาะกิ่งไม้อันนั้นหมดเลย
โอ้ มันต้องมัดไหม
เออมันลง
ดูใส่ใส่เองครับธง ใส่กันชนครับ สองฝั่ง สวยเลย โอ้ยมันต้องใส่ออกมาข้างนอกอีกอันนี้มันอยู่ข้างในเกิน อยากเห็นขึ้นบ่อแล้วนี่ สงสัยยังไม่ได้ขึ้นหรอกนี่วันนี้ แมคโครตักไม่ทันครับ <coughs> ตักคันเดียว คิวรถอีกยาวอยู่นะสงสัยเราจะไม่ได้ดูขึ้นบ่อหรอกครับ <laughs> ให้ดูแต่ สภาพ ภายนอก หล่ออยู่นะนี่ไม่ธรรมดา โอ้เด็กก้า เขาดูอะไรกันเหรอเฮ้ย
ดูดูดูภายในว่า
เดี๋ยวไปดูภายใน เป็นไงพี่
ไอตัวพับวางแขนมันไม่ล้งนะไม่เป็นไร
โอ โอ้ผมไปเอารถมาเมื่อวานมันไม่ลงเหมือนกัน
ข้างเท้านะ
แล้ว ทุบอย่างนี้มันก็ลงเลย
ทุบแรงๆมั้ง
อืม
เอาตีนยันเนอะ
ลองดูลองดู
ไม่บางบางทีเราต้องโยกไปข้างหลังแล้วมันลงเนี่ยมันเป็นล็อกอะไรนี่แหละ
ไอ้บอลเอาเอาลงเอาลงเอากระเป๋าใส่
ไปเอารถมาเมื่อวานมันไม่ลงเหมือนกัน
เอารุ่นไหน
นี่แหละนี่แปดอี
แต่ดี
เอ้ยเป็ดดีเหมือนกันเหรอ
เอาของ
<laughs> อินตานครับแต่ว่ามาต่อเอง
จบเท่าไหร่
ห้าสอง
เห็นพ่อเขาไปต่อจน
ห้า ห้าแสนสอง
มาต่อเอง
เดี๋ยวเอามาแต่งเองบอกด้วยว่าแต่งเต็มมาเลย
แต่งเองว่าจะทำยุ่นแล้ว
อาจจะเปลี่ยนแนวแล้ว มันโยกอ่ะลง
<laughs> มันเยอะแล้วมันเยอะแล้ว
เมื่อกี้มันไม่โยกใช่ไหม เดี๋ยวไปดูดิมันโยกแล้ว
นี่ก็ แปด อี อันนี้ แปด อี เหมือนกันเนาะครับ
นะ
อันนี้ก็ แปด อี คัดซีสวย คัดซีสวยครับ
พูดอะไรลงบ่าตรงนี้
ว่าไปดูรถเล่นๆเฉยๆพี่ได้รถเฉยเลย
เออดูจริงเลยเนาะดูเล่นเล่นเลย
<laughs> ตอนแรกว่าจะขึ้นกรุงเทพไปหารถไง
ได้ โอ้จะ
ทีนี้ มาได้อยู่นี่แล้วก็เลย เอาเลย มันรถมันสวยแล้วขี้เกียจขึ้นไปหาเนาะพี่
นั่นแหละ
ช่วงนี้ด้วย
ไปเสียเวลา
เสียเวลา
เดินทางไปมาก็ยากอีก
ยาก
มันจะกลัวอะไรโคโรคโควิดกลัวอะไร
<laughs> นั่นแหละ
ก็ไม่
แน่นมากเลย
แน่นของพี่เอาลงได้ไหมเนี่ย อันนี้อะไรนี่พี่ เจ็ด อี ป่ะ เจ็ด อี โอ้แก๊งเมกาเดี๋ยวเราจะมาเข้าแก๊งเอ่อ ซีรีส์ห้าร้อยครับ โอ้ เดี๋ยวเราไปหุ้มเหมือนกันแล้วนี่ หุ้มเหมือนกัน คันนี้ภายในเหมือนของเราเลยนะ อ๋อ นี่แอร์ธรรมดาครับ หุ้ม เหมือนกัน สวยอยู่ภายในดำ เนี่ยมันจะมีตัวเป็นร่องกระจกตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่อยู่รถผมอ่ะผมจะใส่แคปเลสด้วย แคปเลสเดี๋ยวดูคัสซีคันนี้ก่อน โอ้คันนี้คัสซีซับมาครับ คันนี้อู่พี่อันเหมือนกันนะ ดูฝั่งนี้ก่อน นี่เป็นคัสซีซับจากนอก นี่ เจ็ด อี มีเสียงถอยให้ด้วย กองใหญ่ครับ น่าจะเดียวกันเลยนี่ คันนี้น่าจะเป็นไฟถ้าเป็นไฟซีนอนเป็นตัวเดียวกันครับ อินเตอร์ น่าจะเป็นตัวรุ่นเดียวกันหัวหัวน่าจะ ตัวนี้ไม่มีปลั๊กไฟครับ ของผมจะมีปลั๊กไฟ ดูคันโน้นดูคันโน้น รถกระบะ
เซียริน
ได้ไหมพี่
ครับผม
มันเป็นยังไง
ไม่ได้
ปิดเพลงให้หน่อยวะพี่
ฮะ
ปิดเพลงให้หน่อย
ปิดเพลงไหน
เพลงเนี้ยเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
<laughs> รถรถปิดประตูพี่ ใครเท่าแก
ปิดแล้ว
รถเป็นไรชนกัน
มอไซค์เมา
โอ
ไอ้โค้งเมา
้ โอ้ นี่ ภายในตัวเดียวกันกับผมเลย เหมือนกันเลยหน้าปัด
ก็นี่แหละที่
นี่เลย
สีอะไรที่ที่ไปเอานะสีอะไร
สีขาวว่าจะเอาสีขาวเอามาทำสีขาวครับ
ชอบสีขาวป่ะ
นี่เลยครบ
เหมือนกันเลย
ใช่กำลัง
นี่นะ
บักเด บักบักเดพาพาลูกตาที่
สามหมื่นเก้า
ลูกตาที่รถจุดเลย
สวัสดีครับ
เราดูแต่สวัสดีครับ เราดูแต่คนเกี่ยวกับคนมันไม่ได้ ว่ามันเป็นยังไงก็เงือบหรือพอดอท เนี่ยในเกียบจวลกี
รถเจ็ดเยี่ยเฮ้ย
โอ้โมโมจะนับแบบมาเร็วเลย
โมลงช่วยลงดูแต่หน้ารถบูมหมดอ่ะ
โอ้ใช่ไหมพี่
อู้
เอาชนข้างหน้าบ่
เออรองเท้ายัดเข้าไปไว้ในนู่นน่ะจัง
โอ้ <laughs> คันนี้สวย ภายในสวยกว่ารถผมอีก
ใช่ป่ะ
ใช่ คัดซีก็สวย สวย
วิยุมุนจมที่ไหน
โยมไม่
ที่บอยหรือที่เจ๊
โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
พูดพูดพูด โอ้โหโมลงมาทำทาง